สวัสดีค่ะ August Craft นะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆถักกระเป๋า crossbody bag นะคะ เป็นกระเป๋าสะพายข้าง อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเชือกฟอกอย่างนิ่มนะคะ ขนาดสี่พาย เข็มที่ใช้นะคะ จะใช้ทางด้านเบอร์ ห้าทับศูนย์ ค่ะ เราก็จะมีกระดุมนะคะ เอาไว้ติดปากกระเป๋านะคะ มี marker ค่ะ แล้วก็กรรไกรนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่โซ่ทั้งหมดนะคะ ยี่สิบสอง โซ่ค่ะ เราจะทำเป็นปมขึ้น ทำห่วงขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ทำเป็นปมขึ้นมานะคะ อันนี้ยังไม่นับเป็นหลักโซ่นะคะ เราจะทำโซ่ไปทั้งหมด ยี่สิบสอง โซ่ค่ะ นี่นะคะ พอได้ ยี่สิบสอง โซ่แล้วนะคะ เราก็จะทำ single crochet หนึ่งรอบค่ะ เราจะขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็ถัก single crochet นะคะ เราก็จะทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเราวนกลับมาเนี่ยเราจะได้ไม่หลงนะคะ อ่า นี่นะคะหนึ่ง แล้วเราก็ทำ single crochet วนไปค่ะ ในในโซ่หลักสุดท้ายของแถวนะคะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ อันนี้คือหลักสุดท้ายของแถวเราก็จะทำ single crochet จำนวนสามครั้งนะคะ ลงในหนึ่งช่องนะคะ ลงในช่องเดียวกัน เพื่อเป็นการหักมุมนะคะ นะคะ พอเราทำครบสามแล้วนะคะ หลักต่อไปเราก็ทำซิงเกิลธรรมดาเลยค่ะ ทำ single crochet หนึ่งต่อหนึ่งย้อนกลับไปได้เลยนะคะ ส่วนปลายไหมเนี่ยเราก็รวบ ติดไปพร้อมกับที่เราถักย้อนกลับไปได้เลยค่ะ เป็นการเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะ พอมาถึงจุดที่เรา mark ไว้นะคะ ตรงนี้เราจะทำสองครั้งนะคะ เพื่อเพิ่มเพิ่มอีกสองครั้งให้เป็นสามนะคะ เหมือนกับปลายฝั่งที่เราทำมาเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ ทำสองครั้งในหนึ่งช่องนะคะ แล้วเราก็ ถักเลื่อนห่วงนะคะ ถักเลื่อนห่วงไปนะคะ ลักษณะที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แถวต่อแถวต่อไปแถวที่สองเราจะขึ้นโซ่หนึ่งแล้วเราก็จะทำ single crochet ไปอีกหนึ่งรอบนะคะ รอบนี้ตรงหัวโค้งนี่เราไม่ต้องเพิ่มแล้วนะคะ เราทำหนึ่งต่อหนึ่งได้เลยค่ะ สุดแถวแล้วนะคะ เราก็ถักเลื่อนชิดห่วงได้เลยค่ะ เห็นนะคะ แล้วเราก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แถวต่อไปเราก็จะถัก single crochet เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเราจะเกี่ยวเส้นเดียวนะคะ ทางด้านหลังนี้นะคะ ทางด้านหลังคือหนึ่งห่วงเนี่ย มันจะมีสองเส้นใช่ไหมคะ เส้นหน้ากับเส้นหลังนะคะ เราจะเกี่ยวแค่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะ รอบนี้นะคะ single crochet แบบ back loop อะค่ะ นี่นะคะ เราจะเกี่ยวเส้นเดียวไปหนึ่งรอบนะคะ นะคะ ลักษณะที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เชื่อมติดแถวได้เลยค่ะ เราก็เชื่อมติดแถวได้เลย นะคะ แล้วเราก็จะถัก single crochet ไปอีกหนึ่งแถวค่ะ สำหรับก้นกระเป๋านะคะ เราก็จะถักโซ่หนึ่งนะคะ แต่รอบนี้นะคะ เราจะเกี่ยวสองเส้นแบบปกตินะคะ นี่นะคะ เราจะเกี่ยวสองเส้นแบบปกติเลย ทำไปหนึ่งแถวนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็เชื่อมติดแถวเลยนะคะ ถักเชื่อมติดแถวได้เลย นะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะ ก็จะมีเป็นสันขอบนะคะ แล้วก็เป็นตรงช่วง ฐานหู ก้นกระเป๋านะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราขึ้นโซ่สามค่ะ แถวต่อไปจะขึ้นช่วงลายนะคะ เราจะขึ้นโซ่สามนะคะ แล้วเราก็จะพันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ข้ามไป อันนี้นะคะ เนี่ยหลักเนี้ยก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยหลักที่เป็นโซ่ก็คืออันนี้ เราก็จะข้ามไปหนึ่ง สองนะคะ แล้วเราก็ลงช่องที่สาม นะคะ แล้วเราก็รวบทั้งหมดเลยนะคะ รวบทั้งหมดแล้วเราก็ถักโซ่หนึ่งล็อกไว้ แล้วเราก็จะทำ double crochet ที่หลักนี้แล้วก็หลักนี้ที่เราข้ามไปนะคะ โดยการที่อ้อมข้างหลังอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ แล้วเราก็เกี่ยวไหมเข้ามา แล้วก็ถักพอหนึ่งคอหรือ double crochet นะคะ หนึ่งนะคะ แล้วก็สอง นะคะ สอง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อลายต่อไปนะคะ เราก็จะพันหัวเข็ม แล้วก็ลงช่อง ลงช่องนี้นะคะ ช่องนี้นะ พันหัวเข็มลงไป ดึงไหมขึ้นมานะคะ เรายังไม่ต้องรวบ ยังไม่ต้องปลดอะไรเลยนะคะ แล้วเราก็พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้ง ข้ามไปสอง หนึ่ง สองนะคะ แล้วก็ลงช่องที่สาม นะคะ แล้วเราถึงจะรวบทั้งหมดนะคะ แล้วก็ถักโซ่ล็อกไว้หนึ่ง แล้วเราก็จะทำ double crochet ลงช่องนี้กับช่องนี้นะคะ ข้างหลังนะคะ นะคะ เราก็มาข้างหลัง เราก็ดึงขึ้นมา ทำพอหนึ่งคอนะคะ นี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ พันหัวเข็ม แทงเข็มลงไป ดึงไหมขึ้นมานะคะ พันหัวเข็มข้ามไปหนึ่ง สอง ลงช่องที่สามนะคะ ขึ้นมา เราก็ปลดอย่างนี้นะคะ เราก็ทำด้านหลัง เราจะทำแบบนี้ไปทั้งแถวเลยนะคะ นี่ลักษณะก็จะได้แบบนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ พันหัวเข็ม แทงเข็มลงไป ดึงไหมขึ้นมา พันหัวเข็มข้ามไปหนึ่ง สองนะคะ แล้วก็ลงช่องนี้นะคะ แล้วก็รวบ ถักโซ่ล็อกไว้หนึ่งนะคะ ทำ double crochet หลักที่เราข้ามมาค่ะ แบบนี้นะคะ ทำไปให้รอบเลยค่ะนะคะ พอเราทำมาจนถึงอันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ ทำ พันหัวเข็มขึ้นมาข้ามไปสองลงไปอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็รวบไหม แล้วก็ทำปมนะคะ ทำโซ่ล็อกไว้ แล้วเราก็ทำ double crochet นะคะ สองครั้ง นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ล็อกกับ ตรงนี้ได้เลยนะคะ ล็อกกับเนี่ยค่ะ ที่ โซ่แรกเนี่ยค่ะ ที่เราขึ้นไว้นะคะ ที่เราล็อก ตรงนี้ไว้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะที่ได้แล้วเราก็จะขึ้นโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามนะคะ ขึ้นโซ่สามไว้ก่อนนะ และลักษณะที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ ลายจะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะคะ พอเราขึ้นโซ่สามนะคะ แถวที่สองเราจะขึ้นโซ่สาม เสร็จแล้วเราก็ พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ลงช่องนี้นะ ลงช่องนี้ มันจะมี มีเห็นไหมคะ จะมีโซ่ที่เราทำล็อกไว้อะค่ะ เนี่ยนะคะ ลงไป แล้วเราก็ดึงขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็รวบนะคะ แล้วเราก็ล็อกไว้หนึ่ง แล้วเราก็ทำ double crochet ลงตรงช่องนี้นะคะ ช่องที่เราทำ double crochet นะคะ นะคะ เราก็พันหัวเข็มนะคะ ลงช่องนี้นะ ก็ดึงขึ้นมา ทำเหมือนลาย ทำเหมือนแถวแรกเลยค่ะ แล้วก็ข้ามสองอันนี้ไปนะคะ ไปลงช่องนี้ ค่ะ แล้วเราก็รวบมา ปึ๊บ นะคะ แล้วเราก็ ถัก คอหนึ่งคอหรือ double crochet นะคะ นี่นะคะ ลักษณะลายที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้รอบเลยนะคะ ชุดสุดท้ายของท้ายแถวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เราก็ลงช่องนี้นะคะ แล้วเราก็ไปลงช่องเดียวกันกับโซ่ที่เราขึ้นนะคะ เราจะไปลงช่องเดียวกันกับโซ่ที่เราขึ้น ล็อกไว้หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำ double crochet ลงตรงที่ นี่นะคะ ทำเหมือนปกติค่ะ ทำก็คือทำ double crochet ด้านหลัง เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเชื่อมติดกับหลักที่เป็นโซ่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตอนที่เราขึ้นขึ้นต่อไปเนี่ยค่ะ มันก็จะค่อยๆทะแยง ตรงที่จุดเริ่มต้นจะค่อยๆทะแยงขึ้นไปแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ สำหรับมือใหม่ที่เริ่มหัดถักไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะทำไมถึงถึงจุดเริ่มต้นไม่ไม่ขึ้นไปตรงๆ แต่ทำไมขึ้นแบบทะแยงไปไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าลายนี้เป็นลายที่เวียนไปอะค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำสามนะคะ แล้วเราก็จะไปลงช่องนี้นะคะ เห็นไหมคะว่า จุดเริ่มต้นนะคะ มันเริ่มจากตอนแรกเราขึ้นแถวแรกขึ้นตรงนี้ แถวที่สองขึ้นตรงนี้ แถวที่สามขึ้นตรงนี้ มันจะค่อยๆทะแยงขึ้นไปแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำแบบอย่างนี้ค่ะ ทำตามแพทเทิร์นเนี่ย ทำวนขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ตามขนาดที่ต้องการนะคะ เราถักมาจนครบแล้วนะคะ จนได้ขนาดตามที่เราต้องการ อันนี้คือตะเข็บที่บอกว่ามันจะเฉียงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ พอมันเฉียงขึ้นมาถึงตรงนี้ เราจะพอก่อนก็ได้นะคะ เราจะ ทำขนาดเท่านี้ก็ได้ หรือว่า เราจะให้วนกลับไปก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราจะทำช่วงปากกระเป๋าก็คือเราจะทำ single crochet ไปให้รอบกระเป๋าสองรอบนะคะ เราก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็ทำ single crochet นะคะ ไปทั้งหมดสองรอบค่ะ เสร็จเรียบร้อยสองแถวนะคะ ลักษณะที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะทำสามแถวนะคะ เราจะทำอีกแถวหนึ่ง แต่ว่าแถวที่สามเนี่ย เราจะต้องทำห่วงเอาไว้สำหรับเกี่ยวกระดุมด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะทำ เราจะเอากระดุมไว้ด้านนี้นะคะ เพราะว่าด้านนี้เป็นด้านที่เราจะโชว์ใช่ไหมคะ เราก็จะไว้ด้านนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำ single crochet มาให้ถึงรอบฝั่งนี้เลยนะคะ เราจะหาจุดที่จุดกึ่งกลางของกระเป๋านะคะ ที่เราจะทำห่วงนะคะ เราก็ขยับเข้ามานะคะ ทีละอันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้คือจุดกึ่งกลางใช่ไหมคะ เราก็ทำ marker ไว้ เราก็ใส่ marker ไว้นะคะ ว่าอันเนี้ยคือจุดกึ่งกลางที่เราจะทำห่วงนะคะ เราก็ทำ single crochet ไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ พอเรามาถึงจุดกึ่งกลาง เราก็จะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมดนะคะ ยี่สิบ โซ่นะคะ เราจะถักโซ่ขึ้นไป ยี่สิบ โซ่ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะลงในหลักถัดไปโดยทำ single single crochet ต่อไป จนจบแถวเลยนะคะ ตัดไหมแล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ เรามาติดกระดุมกันนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ ร้อยเข็มเข้าไปก่อนนะคะ
เสร็จแล้วเราก็วัดกระดุมว่าจะประมาณไหนนะคะ ประมาณตรงนี้นะ เราก็
เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวกระเป๋า นะคะ ขนาดที่ได้นะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้ความกว้างนะคะ ความกว้างจะเท่ากับสี่นิ้วนะคะ ความสูงเท่ากับเจ็ดนิ้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำให้ใบใหญ่กว่านี้ได้นะคะ โดยการที่ขยายช่วงลายละสามโซ่นะคะอยากให้ใหญ่เพิ่มไปเท่าไหร่ก็คือขยายครั้งละสามโซ่ต่อหนึ่งช่วงลายเนี่ยนะคะ ขยายต่อไปได้เลยค่ะ ความสูงก็เหมือนแบบที่บอกนะคะ ก็คือสามารถทำวนขึ้นไปได้เรื่อยๆ ความกว้างขยายครั้งละสามโซ่นะคะ ต่อไปเรามาทำสายกระเป๋ากันนะคะ เรามาทำสายสะพายกันนะ เรามาทำสายกระเป๋ากันค่ะ โดยเริ่มต้นจากเราทำปมขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักโซ่สอง หนึ่ง สองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ หลังจากนั้นเราก็ ลงที่แทงเข็มเข้าไปที่โซ่แรกนะคะ ขึ้นมา ก็จะมีสองห่วง แล้วเราก็ปลดนะคะ แล้วเราก็พลิกกลับไป เราก็จะเจอสองห่วงนะคะ เจอห่วงนี้กับห่วงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงไหมรวบทั้งหมดเลยนะคะ รวบทั้งหมดเข้ามานะคะ แล้วก็พลิกไป เราก็จะเจอสองห่วง นี่นะคะ สองห่วงนี้นะคะ แล้วก็แต่อันนี้เราก็จะดึงเข้ามาให้เหลือสองนะคะ แล้วค่อยปลดนะคะ แล้วก็พลิกกลับไป เราก็จะเจอสองห่วง อันนี้นะคะ กับห่วงนี้ ดึงเข้ามา ก็ให้เหลือสองนะคะ แล้วเราก็ปลด พลิกกลับไป เราก็จะเจอสองห่วง ดึงไหมเข้ามานะคะ แล้วก็ปลด ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะได้ขนาดเท่าที่ต้องการ แต่แบบที่จะทำให้ดูนี้นะคะก็คือ หนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ นะคะ สายกระเป๋าเพื่อนๆสามารถทำได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยว่าชอบสายแบบไหนนะคะ ได้ร้อยเซนแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเย็บติดกับตัวกระเป๋านะคะ โดยที่เราก็วัดกึ่งกลางของริมกระเป๋านะคะ แล้วเราก็ ทาบสายเข้าไป นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เย็บหูทั้งสองข้างนะคะ เหมือนกันนะคะ สายที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะแข็งแรงนะคะ สายแบบนี้จะแข็งแรง เวลาที่เราใส่ของเข้าไปในกระเป๋าหนักๆเนี่ย มันจะไม่ยืดย้วยนะคะ สายแบบนี้แข็งแรงนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะถักตามกันได้ไม่ยากนะคะ เพราะว่าลายนี้ง่ายค่ะ ไม่ยากเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จะเอามาลงในวันถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ